เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซูเย่เรียกสายฟ้า สามชั่วโมงไปจนถึงทั้งวัน เจียงซานหน้านิ้วคิ้วขมวด หากใช้พลังงานลมเพื่อปั่นไฟได้ก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ครับ วิศวกรไฟฟ้าขมวดคิ้วเช่นกันกล่าวต่อแต่ว่าสภาพอากาศของที่นี่แตกต่างจากข้างนอกและเนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศต่อให้มีกังหันลมก็คงไม่สามารถติดตั้งได้ภายในเวลาอันสั้นครับ เมื่อทุกคนได้ฟัง สีหน้าของพวกเขาก็ไม่น่ามองทันทีนอกเหนือจากเจียงซานผู้บัญชาการคนอื่นนอเองก็พากันเดินหน้าออกมาจัดการสิ่งต่างๆเยี่ยนตี้ติดต่อวิศวกรฟ้ารายอื่นเพื่อให้พยายามแก้ไขปัญหาเจ้าตงหลินกับปาปู้เต๋อไปตรวจสอบอุปกรณ์ด้วยกันอูเซียนห่าวกับหลากลานาหาศูนย์ใช้ระบบสื่อสารบนนาฬิกาอัจฉริยะพยายามหาหนทางอื่นในการจ่ายไฟ ผลสรุปคือไม่มีทางอื่นที่จะกู้คืนพลังงานได้ในเวลาอันสั้นเลย บรรยากาศโดยรอบพลันตึงเครียดถ้ามีสายฟ้าจะช่วยแก้ปัญหาการจ่ายไฟได้ไหมครับ ซูเย่เอ่ยถามทันที ก็ได้อยู่นะ วิศวกรไฟฟ้ารีบหันไปหาซูเย่และตอบอุปกรณ์ตัวที่มีปัญหาคือระบบผลิตกระแสไฟไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับระบบจ่ายไฟ เมื่อตอนที่ติดตั้งเครื่องปั่นไฟตัวเก็บประจุได้ถูกติดตั้งลงไปด้วยแล้ววัสดุของตัวเก็บประจุในโลกนี้ต่างจากของที่ใช้ในโลกจริงเป็นอย่างมากน่าจะจะสามารถทนและรับฟ้าผ่าได้ เท่าที่ฉันรู้คือบริเวณนี้เทียบได้กับหุบเขามรณะของโลกภายนอกสภาพอากาศแปรปรวนเป็นอย่างมากและมักจะมีพายุฟ้าคะนองบ่อยครั้ง ดวงตาของหลานหลานเบิกกว้างจากนั้นเขาขมวดคิ้วและกล่าวจากสถานการณ์ในปัจจุบันคงไม่น่าจะมีฟ้าผ่าในเร็วๆนี้ต่อให้อาศัยกระแสไฟจากสายฟ้าได้แต่เราจะไปเอามันมาจากที่ไหน ทุกคนเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้ากันอย่างพร้อมเพรียง บนนั้นไม่มีเมฆเลยแม้แต่น้อยจะให้ไปมีสายฟ้าได้อย่างไร อย่าว่าแต่สิบนาทีเลย ต่อให้รอทั้งวันก็ยังอาจจะไม่มีฟ้าผ่าเลยสักครั้งก็เป็นได้ ต้องคิดหาหนทางอื่นซูเย่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าก้มหน้าลงใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นกล่าว ผมอยู่นี่แล้วครับ เขากล่าวออกมาโดยมองไปที่เครื่องปั่นไฟ คุณแค่เตรียมพร้อมรับไฟฟ้าก็พอแล้วครับ อยู่นี่แล้ว พรึบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังซูเย่อย่างเต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร เธอสามารถล่อสายฟ้าได้หรือเจียงซานเอ่ยถามขณะจ้องมองซูเย่ ซูเย่พยักหน้าตอบกลับ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็รีบเลย เจียงซานรู้ดีว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเขาจึงไม่ซักไซ้กล่าวกับวิศวกรไฟฟ้าทันทีว่า เตรียมการเดี๋ยวนี้เลย ครับ วิศวกรไฟฟ้าเองก็มองซูเย่อย่างเต็มไปด้วยความประหลาดใจทว่าก็ลงมือแต่โดยดี ในขณะนี้ภายใต้ทุกสายตาที่เฝ้ามองอยู่ ร่างของซูเย่เคลื่อนไหว เขาพุ่งออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็วมายังเนินทรายที่สูงเป็นพิเศษซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากเขตกักกัน ผู้คนที่อยู่ในเขตกักกันจ้องมองซูเย่มาจากระยะไกล ความตึงเครียดไม่สามารถระงับความอยากรู้อยากเห็นที่มีต่อซูเย่ได้ ภายใต้ท้องฟ้าอันแจ่มใส ซูเย่จะทำให้เกิดฟ้าผ่าได้อย่างไร อีกด้านหนึ่ง หยกใสเริ่มเป็นสีเขียวตราที่แท้จริงบอกพันธมิตรผลักดันเคลื่อนไหวสองอากาศผสมผสานให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ระหว่างก้าวเดินไปบนเนินเสียงร่ายคาถาของซูเย่เริ่มดังขึ้น คาถาตุอัศนี จตุอัศนีจตุอัศนีพลันพบภาพสีเหลืองไรรากาสากาศแปรเปลี่ยนฟ้าร้องคำรามลั่นได้ยินเสียงเรียกที่มาถึงเร่งรีบรวดเร็วออกคำบัญชา ด้วยเสียงไร้คาถาที่ดังออกไปพร้อมทั้งใช้พลังปราณของตัวเองเป็นสื่อติดต่อกับท้องฟ้าเบื้องบน ฟู่ ระหว่างฟ้าดินเกิดสายลมพัดโบก ดินแดนภูผามหานทีที่มีความหนาแน่นของพลังปราณสูงมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อคาถาได้รุนแรงกว่าในโลกจริง ลมมาแล้ว ทุกคนในที่แห่งนั้นตื่นตกใจรวมไปถึงผู้บัญชาการทั้งหก ดูสิฟ้าเปลี่ยนไปแล้ว เมฆดูเหมือนจะมีเมฆเลย เหล่าแพทย์แผนตะวันตกเหมือนได้เห็นความหวังพากันตื่นเต้นและสั่นสะท้านส่วนปรมาจารย์แพทย์แผนจีนทั้งหลายมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยใบหน้าตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยพบเจอผู้ที่เรียกสายฟ้าได้มาก่อน วิศวกรไฟฟ้าอาการหนักยิ่งกว่า ผู้บัญชาการทั้งหกล้วนเงยหน้ามองท้องฟ้า พวกเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าพลังปราณในฟ้าดินถูกขับเคลื่อนโดยพลังลึกลับซึ่งพลังนั้นไม่ได้มา จากร่างของซูเย่แต่กลับมาจากธรรมชาติ เกิดคำถามขึ้นมาว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศใช่การเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติหรือเปล่า ทั้งหกตื่นตกใจมองตรงไปยังซูเย่เป็นตาเดียว ได้พบว่าซูเย่ที่ยืนอยู่บนเนินทรายกำลังเงยหน้ามองท้องฟ้า ปากขยับพึมพำ แม้พวกเขาจะทราบว่าพลังที่เปลี่ยนแปลงฟ้าดินไม่ได้มา จากร่างของซูเย่แต่พวกเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าร่างของซูเย่แผ่กลิ่นอายพลังปราณสุดแสนประหลาดออกมา ดูเหมือนนั่นจะเป็นพลังที่นำความเปลี่ยนแปลงมาให้ฟ้าดิน สิ่งที่พวกเขาไม่อาจมองเห็นได้คือร่างกายของซูเย่ถูกปกคลุมไปด้วยกายจิตที่มีขนาดเท่ากับเขาทุกประการ กายจิตไร้คาถาพร้อมกับเขาส่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ละครั้งที่ทำการร่ายความเปลี่ยนแปลงในฟ้าดินจะชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อประโยคสุดท้ายสิ้นลงท้องฟ้าที่เดิมทีเคยแจ่มใสก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆทึบสีดำในเมฆมืดครึ้มเหล่านั้นมองเห็นเป็นเส้นสายฟ้าแลบสว่างได้อย่างชัดเจน พอได้เห็นภาพนี้ ทุกสายตาเกิดความสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเก่า ซูเย่เรียกสายฟ้าได้จริงหรือ เขาทำได้อย่างไร ไม่ต้องรอให้ทุกคนหายตกใจ ครืน เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามดังอึกทึก เส้นสายฟ้าอันสว่างไสวผ่าเมฆครึ้มตัดท้องฟ้าออกเป็นสองซี่ เตรียมตัว ซูเย่ลืมตาเบิกโพลงตะโกนเสียงดัง พร้อม วิศวกรไฟฟ้ารีบตอบเสียงอันใสกระจ่างส่งผ่านไปยังหมวกของซูเย่ หมอบลง ซูเย่ตะโกนเตือนอีกครั้ง ช่วงเวลาถัดมา เปรี้ยง สายฟ้าเส้นหนาใหญ่ฟาดผ่านลงมาจากท้องฟ้าด้วยการชักนำของซูเย่ ในพริบตาทั่วทั้งฟ้าดินส่องสว่างไปด้วยแสงอันหาที่เปรียบไม่ได้ ราวกับว่ามันมีตา สายฟ้าฟาดตรงลงไปยังช่องอุปกรณ์รับประจุของเครื่องปั่นไฟ หากเป็นในโลกจริงคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดสายฟ้ารุนแรงระดับนี้ ทว่านี่คือดินแดนภูผามหานที วัสดุที่ใช้ในการผลิตอุปกรณ์เก็บประจุล้วนเป็นของในท้องที่แถมยังมีการผสมพลังปราณเข้าไปร่วมด้วย สายฟ้าไม่เพียงไม่อาจทำลายตัวเครื่องปั่นไฟได้แล้วแต่ยังถูกดูดซับไปโดยตัวเก็บประจุในทันที มาแล้ว เมื่อวิศวกรไฟฟ้าเห็นภาพนี้เขาตื่นเต้นขึ้นมาโดยพลัน เริ่มต้นลงมือแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วกักเก็บพลังงาน รอจนกระทั่งการกักเก็บเสร็จสิ้นกระแสไฟเสถียรก่อนที่จะเปิดสวิตช์จ่ายไฟ กริก ตามมาด้วยเสียงของอุปกรณ์ทั้งหลายที่เริ่มกลับมาทำงาน ทั่วทั้งเขตกักกันกลับมามีไฟฟ้าอีกครั้งในทันที ช่วงเวลานี้ทำให้ทุกคนถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก แพทย์แผนตะวันตกที่เคยตื่นตระหนกรีบก้าวขาวิ่งกลับเข้าไปในห้องทดลอง ซูเย่รู้สึกโล่งเล็กน้อยเมื่อเห็นเช่นนั้น รอจนเมฆมืดและสายฟ้าสลายหายไปเขาจึงเดินทางกลับ ทำได้ดีมาก เจียงซานยิ้มและชูนิ้วหัวแม่มือให้ซูเย่กล่าว พาเธอมาด้วยครั้งนี้ฉันคิดถูก แล้วจริงๆเพิ่งมาถึงก็ทำผลงานชิ้นโตเลย ซูเย่ยิ้มรับคำชื่นชม เจ้าหนูทำแบบนั้นได้อย่างไรน่า หลานหลานเอ่ยถามโดยไม่อาจซ่อนความตกใจในแววตาได้ ผู้บัญชาคนอื่นต่างก็จับจ้องสายตามายังซูเย่ ก็แค่ทำได้นั่นแหละครับ ซูเย่ผายมือทั้งสองข้างตอบ ก็แค่ทำได้ แล้วมันจะง่ายแบบนั้นได้อย่างไร ปรมาจารย์หัวเองก็เข้ามาหาซูเย่แต่ก่อนที่ทุกคนจะทันได้ถามไถ่อะไรต่อ ผลการตรวจสอบออกมาแล้วครับ ขณะนั้นเสียงของแพทย์แผนตะวันตกพลันดังขึ้นมา ไร้ซึ่งความลังเลทุกคนล้มเลิกความคิดที่จะถามซูเย่ออกวิ่งตรงไปยังแพทย์แผนตะวันตกหน้าห้องทดลองทันที แพทย์แผนตะวันตกในตอนนี้ยืนอยู่หน้าห้องพร้อมโบกมือให้กับทุกคน เมื่อมาถึงหน้าห้อง ผลการทดลองออกมาแล้วครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แพทย์แผนตะวันตกเดินเข้ามาหาพร้อมผลรายงานการทดลองในระหว่างที่เขามอบรายงานให้กับเจียงซานก็ขมวดคิ้วและกล่าวด้วยเสียงอันเคร่งขรึมว่าจากผลการตรวจสอบของทางเราแล้วสาเหตุของการแพร่ระบาดในครั้งนี้เป็นเชื้อที่หายากและรุนแรงเป็นอย่างมากนี่เป็นเชื้อที่โจมตีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะครับ ซูเย่แข็งทื่อไปในทันที เขาเคยเรียนการแพทย์แผนตะวันตกมาจึงเข้าใจได้โดยธรรมชาติว่านี่หมายความว่าอย่างไร หากเปรียบเทียบร่างกายมนุษย์สั่งคอมพิวเตอร์ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกับซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเปรียบเทียบเชื้อของโรคติดต่อตัวนี้เป็นไวรัสคอมพิวเตอร์มันก็เป็นไวรัสที่โจมตีซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสโดยเฉพาะ เชื้อส่วนมากที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์จะมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการการรักษาเพื่อคอยทำให้ตัวเชื้อตกอยู่ภายใต้การควบคุม ส่วนเชื้อที่โจมตีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์เมื่อถึงเวลาที่ระบบดังกล่าวพังลงไปร่างกายของมนุษย์จะเปราะบางราวกับเปลือกไข่เพียงแค่แตะต้องก็ร้าว คล้ายกับเชื้อที่มีอยู่ในโลกภายนอกไร้ซึ่งหนทางรักษานั่นก็คือโรคเอดส์ สีหน้าของแพทย์แห่งชาติทั้งห้ากลายเป็นใบหน้าอันไม่น่ามอง แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจในแพทย์แผนตะวันตกทว่าพวกเขาเข้าใจความหมายของมัน จนถึงตอนนี้ก็ยังไร้ซึ่งหนทางรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อนี้ครับ แพทย์รายนั้นกล่าวต่อด้วยใบหน้าอันบิดเบี้ยวหากเริ่มทำการค้นคว้าวิจัยหาหนทางรักษาและมาตรการรับมือตั้งแต่ตอนนี้ก็ยังไม่อาจทราบเวลาสำเร็จที่แน่ชัดได้ครับ แพทย์แผนตะวันตกไม่สามารถทำได้ ใบหน้าของผู้บัญชาการทั้งหกไม่ต่างจากคนอื่น หรือว่าจะต้องยอมทิ้งพื้นที่ระดับหก จะต้องปิดกั้นถาวรหรือไม่ ไม่ยังคงมีแพทย์แผนจีนอยู่ ผู้บัญชาการทั้งหกมองไปยังแพทย์แห่งชาติทั้งห้าโดยทันที คนไข้อยู่ไหน ไปดูกันเถอะ ปรมาจารย์หัวกล่าวเสียงเข้ม ปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติที่เหลือพยักหน้าตาม ทำได้เพียงต้องลองใช้วิชาการแพทย์แผนจีนเท่านั้น เจียงซานรีบพาปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติทั้งห้าไปยังเต็นท์หนึ่งกับเขา เต็นท์เหล่านี้จะมีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่ครับ กล่าวเช่นนั้น เจียงซานเปิดเต็นท์และเดินเข้าไปกับทุกคน แม้ว่าทุกคนจะสวมชุดกันเชื้อโรคอยู่ทว่าเพียงเข้าไปพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นบรรยากาศนั้นผิดแปลกไปทั้งหมด หลังจากเข้าไป ปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติทั้งห้าเริ่มลงมือตรวจสอบคนไข้ทันที ซูเย่ติดตามทั้งห้าไปอย่างใกล้ชิดเฝ้าสำรวจอาการของผู้ป่วยอย่างระมัดระวังพบว่าผู้ป่วยทุกรายมีใบหน้าสีเหลืองและผอมแห้งสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าชีพจรของพวกเขากำลังอ่อนแรงลง เหล่าปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติวินิจฉัยคนไข้ผ่านถุงมือทางการแพทย์ชนิดบาง แต่ละคนใช้เวลาวินิจฉัยอย่างยาวนานดูเหมือนว่าไม่สามารถตรวจอาการได้ดั่งใจนึก หลังการวินิจฉัย ใบหน้าของปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติทั้งห้าดูน่าเกลียด ซูเย่เห็นเช่นนั้นเขาจึงลองวินิจฉัยคนไข้รายหนึ่งด้วยความสงสัย พบว่าชีพจรของคนไข้นั้นยุ่งเหยิงผิดปกติเดี๋ยวเต้นเบาเดี๋ยวเต้นแรงสถานการณ์ดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ไปออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ทุกคนออกจากเต็นท์และรับการฆ่าเชื้ออย่างเข้มงวดโดยเจียงซานนำทางมายังห้องประชุมในเวลาต่อมา ผู้บัญชาการทั้งหกรวมทั้งแพทย์แผนตะวันตกเองก็อยู่ที่นี่ด้วย การประชุมของแพทย์แผนจีนและแผนตะวันตก บรรยากาศตึงเครียด สีหน้าของทุกคนดูไม่อภิรมย์ มาคุยกันเรื่องอาการของผู้ป่วยกันก่อน ปรมาจารย์หัวสูดหายใจเข้าลึกกล่าวออกมาเป็นคนแรก กลุ่มของแพทย์แผนตะวันตกส่ายหัว เหล่าแพทย์แห่งชาติเองก็คิ้วขมวดปมแน่นไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ผู้บัญชาการทั้งหกยืนอยู่ด้านข้าง พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากฟัง เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด การลงมือของแพทย์แผนจีนไม่ได้ผล ขอผมพูดก่อนครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แผนตะวันตกนามว่าหลี่จี้เฉิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าตามผลที่ตรวจพบโดยยอเครื่องมือหลักการของเชื้อตัวนี้มีความคล้ายคลึงกับเชื้อ เอช ไอ วี หรือที่รู้จักกันในชื่อของโรคเอดส์ครับ มีความเหมือนกันกับโรคเอดส์ตรงที่มันจะมีเป้าหมายไปยังระบบภูมิคุ้มกัน ความแตกต่างคือมันร้ายแรงกว่าครับ เชื้อ เอช ไอ วี จะทำการโจมตีไปยังเม็ดเลือดขาว ซี ดี สี่ ที ซึ่งสำคัญที่สุดในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและเชื้อตัวนี้ที่พวกเรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่มันจะไม่ได้เล็งไปที่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันครับแต่เป็นทั้งระบบภูมิคุ้มกัน นี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ว่าทำไมผู้ติดเชื้อทุกรายจะมีภูมิคุ้มกันเสียหายภายในเวลาอันสั้นส่งผลให้ความสามารถทางกายภาพถูกลดหลั่นลงอย่างสังเกตเห็นได้ชัด คำแนะนำของผมคือให้ลองใช้ยาสำหรับโรคเอดส์ครับ แพทย์แผนตะวันตกพยักหน้า ในกรณีที่ยังไร้ซึ่งหนทางการรักษาได้อย่างสมบูรณ์จึงทำได้เพียงทดลองด้วยสิ่งที่มีอยู่ ยาสำหรับโรคเอดส์เป็นยาที่ดีที่สุดที่พวกเขามีสำหรับเชื้อตัวนี้ ผู้บัญชาการทั้งหกไม่ได้กล่าวอะไรพยักหน้าหันไปมองกลุ่มของผู้เชี่ยวชาญอาวุโสซึ่งประกอบไปด้วยปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแห่งชาติทั้งห้า เมื่อสักครู่นี้ที่พวกเราได้ลองตรวจสอบผู้ป่วยดูพวกเราได้พูดคุยกับแพทย์ที่ทำหน้าที่รักษาพวกเขามาก่อนแม้ว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบันโรคติดต่อนี้จะรักษาได้ยากทว่าทุกอย่างก็ยังไม่แน่ชัดจนกว่าพวกเราจะได้ลองดู ลีชูขมวดคิ้วและกล่าวต่อฉันคิดว่าพวกเราต้องลองลงมือรักษากันก่อนจากนั้นค่อยตัดสินผลสรุปตามอาการของคนไข้ แพทย์แห่งชาติอีกสี่คนพยักหน้าเห็นด้วย ทุกท่านเห็นว่าอย่างไร เจียงซานมองไปยังผู้บัญชาการคนอื่น พวกเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของปรมาจารย์แพทย์แผนจีนและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ เยี่ยนตี้กล่าว ฉันคิดว่าสามารถลองทั้งสองทางเลือกได้ อูเซียนห่าวกล่าวพวกเราใช้เวลาไปมากแล้วและฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องสนว่าจะเป็นแพทย์แผนจีนหรือแพทย์แผนตะวันตกมีกี่วิธีการก็สามารถลองใช้ได้เพื่อหาหนทางที่ดีที่สุดให้ได้โดยเร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ ผู้บัญชาการอีกสามคนพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งแพทย์แผนจีนแห่งชาติและแพทย์แผนตะวันตกต่างก็พยักหน้าเมื่อได้ยิน ในขณะนี้ เจียงซานย้ายสายตาไปยังซูเย่ พบว่าหลังจากวินิจฉัยซูเย่ยังคงใช้ความคิดมาโดยตลอดไม่อาจทราบได้ว่าเขากำลังคิดอะไรทว่าหลังจากผ่านมานานขนาดนี้เขายังไม่เกิดความคิดใดๆขึ้นมาอีกหรือ เด็กคนนี้เองก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์แผนจีนและยังเป็นตัวแทนของศึกแห่งแพทย์แผนจีนระดับชาติพร้อมทั้งเป็นผู้ชนะ ซูเย่ เจียงซานพลันตะโกนออกมาปลุกซูเย่จากการใช้ความคิดกล่าวเธอมีความคิดเห็นอะไรไหม ทุกคนตกตะลึง มองไปยังซูเย่เป็นตาเดียว ล้วนแล้วแต่สับสนเล็กน้อย ทำไมเจียงซานจึงถามความเห็นจากซูเย่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ซูเย่มีความสำคัญอะไรถึงขนาดนั้น ตัวของซูเย่เองก็ไม่ได้คาดคิดว่าเจียงซานจะถามหาความเห็นจากเขา หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบเขาจึงตอบ นี่คือดินแดนภูผามหันที่การใช้สมุนไพรที่มีพลังปราณจะต้องให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าอย่างแน่นอนครับดังนั้นพมอกแนะนำให้ใช้สมุนไพรที่มีพลังปราณ จากในดินแดนภูผามหารที่สำหรับการรักษาพรุ่งนี้ อืม เจียงซานพยักหน้า ซูเย่หยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวต่อแล้วก็รักษาอีกกลุ่มด้วยสมุนไพรธรรมดาและนำมาเปรียบเทียบผลการรักษาครับ สมุนไพรที่มีพลังปราณจะมีคุณสมบัติสูงกว่าสมุนไพรธรรมดาสิบเท่าในสถานการณ์ทั่วไป ทว่านี่คือดินแดนภูผามหานทีและอาการของโรคก็ยังไม่แน่ชัดจึงจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงทุกสถานการณ์แม้ว่าจะเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้อันน้อยนิด ได้ยินเช่นนั้นทุกคนในห้องประชุมพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียง ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะมีประโยชน์ต่อการรักษาล้วนควรค่าแก่การทดลอง ไม่สำคัญว่าจะยากหรือซับซ้อนแต่เพียงไหนพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องเผชิญหน้า ดีเลิกการประชุม เจียงซานพยักหน้ายกกำปั้นคารวะทุกคนเป็นการขอบคุณทุกท่านเพิ่งเดินทางมาถึงกันในวันนี้ขอให้ไปพักผ่อนกันก่อนทำใจให้สงบเพื่อที่จะได้ตามหาหนทางที่ดีที่สุดด้วยกันได้ กล่าวจบ เจ้าหน้าที่หลากหลายคนเข้ามาพากลุ่มคนไปผ่านการฆ่าเชื้อออกจากเขตกักกันมายังอีกเขตหนึ่งแทน เนื่องจากเชื้อนี้มีโอกาสติดต่อที่สูงมากทั่วทั้งพื้นที่ระดับหกจึงเป็นเขตกักกัน เขตกักกันที่เพิ่งอยู่กันเมื่อสักครู่นี้เป็นเขตกักกันหลักสถานที่สำหรับอยู่อาศัยและค้นคว้าจะเป็นเขตกักกันรองหากพบว่ามีผู้ป่วยเขตกักกันรองจะถูกยกระดับให้กลายเป็นเขตกักกันหลักโดยทันที เมื่อเข้ามาภายในเขตกักกันรอง แล้ว ทุกคนแยกย้ายกันเข้าไปในพื้นที่ที่จัดเตรียมแยกไว้ อย่างไรก็ตามทุกคนที่เข้าเต็นไปไม่ได้ทำการพักผ่อนแต่กลับรวมตัวกันอยู่ที่ห้องประชุมในส่วนพื้นที่ของตัวเอง ฝั่งแพทย์แผนตะวันตก กลุ่มของผู้คนนำโดยแพทย์ผู้ชำนาญการพิเศษอันเป็นที่เคารพอย่างสูงนั่งลงภายในห้องประชุม ครั้งนี้ถึงเชื้อจะระบาดอย่างหนักพวกเราก็จะต้องหาหนทางรักษาและเราจะต้องกำจัดเชื้อนี้ไปให้จงได้ ผู้นำหลี่จี้เฉิงมองไปยังแพทย์ทุกคนในห้องประชุมด้วยสีหน้าเคร่งขรึมกล่าวพวกเรามาถึงที่นี่ก่อนแพทย์แผนจีนทั้งหลายก่อนหน้านั้นทั้งเราและเหล่าปรมาจารย์แพทย์แผนจีนก็ไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของโลกแห่งนี้ได้ทราบก็หลังจากที่ย่างเท้าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในโลกนี้แพทย์แผนจีนถือเป็นระบบการแพทย์ประจำที่นี่อย่างแท้จริงแพทย์แผนตะวันตกใช้ไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิงนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศชาติถึงมุ่งเน้นการพัฒนาวงการแพทย์แผนจีนอย่างจริงจัง หลังจากกล่าวเช่นนั้นหลี่จี้เฉิงหยุดไปชั่วขณะก่อนจะต่อที่แห่งนี้คือสถานที่อะไรสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาของประเทศชาติในอนาคตทุกคนคงได้กระจ่างกัน แล้วดังนั้นครั้งนี้พวกเราจำเป็นที่จะต้องสร้างผลงานเพื่อเป็นการพิสูจน์ความสามารถของพวกเราเอง ไม่ใช่เพื่อทำการแข่งขันกับแพทย์แผนจีนเพียงเพื่อพิสูจน์ว่าแพทย์แผนตะวันตกของพวกเราก็มีประโยชน์บนแผ่นดินนี้ ทุกคนพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกันดวงตาแน่วแน่ เช้าวันถัดมา ไปกันเถอะ หลังจากการจัดเตรียมเล็กน้อยแพทย์แผนจีนจีนแห่งชาติจีนทั้งห้ามารวมตัวกันอีกครั้งแต่ละคนนำเครื่องมือที่ต้องการมาด้วยสวมชุดกันเชื้อโรคมุ่งหน้าไปยังเขตกักกันหลัก ซูเย่ยืนอยู่ถัดจากปรมาจารย์หัว เมื่อมาถึงเขตกักกันหลัก แพทย์แห่งชาติทั้งห้าเดินตรงเข้าไปในเต็นท์กักกันผู้ป่วยแรกซึ่งแต่ละเต็นท์จะมีผู้ป่วยสิบราย เริ่มกันเลย พวกเขาพยักหน้าให้กัน ทั้งห้าคนเริ่มมองหาคนไข้พยายามทำการรักษา แม้ว่าจะอยู่ข้างหลังปรมาจารย์ซูเย่ก็สามารถมองเห็นวิธีการรักษาของปรมาจารย์แพทย์แผนจีนแต่ละคนได้อย่างชัดเจน ทั้งเฝ้ามองและเรียนรู้ไปพร้อมกัน ปรมาจารย์หัวไม่ได้ใช้เข็ม หลังจากวินิจฉัยคนไข้รายแรกเขาเขียนใบสั่งยาและพยายามลองรักษาด้วยการใช้ยา ด้านข้าง มีสมาชิกทีมสืบสวนที่คอยติดตามพร้อมทำการจดบันทึก หลังจากได้รับใบสั่งยาเจ้าหน้าที่รีบออกไปทันทีต้มยาด้วยสมุนไพรธรรมดาและนำมาให้คนไข้ ส่วนทางฝั่งปรมาจารย์หัวใช้สมุนไพรที่มีพลังปราณจากดินแดนภูผามหานที เธอสามารถช่วยให้คนไข้ขับพิษจากยาได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่า หลังจากคนไข้รับยาไปแล้วปรมาจารย์หัวเอ่ยถามซูเย่ ทำได้ครับ ซูเย่พยักหน้าเริ่มลงมือทันที รอจนฤทธิ์ของยาสลายไปจนหมด ปรมาจารย์หัวตรวจอาการของคนไข้อีกครั้ง ผ่านไปสักพักเขาก็ส่ายหัว ไม่ได้ยายังแรงไม่พอ เขารีบหันไปหาซูเย่และกล่าวเธอใช้เข็มดูกระตุ้นอย่างกำเนิดลองระงับเชื้อแบบชั่วคราวแล้วก็ขึ้นอยู่กับผลการรักษาของพรุ่งนี้ดูว่าควรจะเพิ่มปริมาณยาหรือเปลี่ยนไปใช้วิธีการอื่นหรือเปล่า ครับ ซูเย่นำเข็มขึ้นมาและฝังลงไปบนคนไข้ ด้วยผลของการฝังเข็มคนไข้ที่ระมานจากโรคพลันได้รับการกระตุ้นอย่างกำเนิดหยุดยั้งร่างกายจากการอ่อนแอแรง อย่างไรก็ตามการระงับอาการนี้มีผลเพียงชั่วคราว อย่างมากได้เต็มที่ก็หนึ่งวันจากนั้นจะไร้ผล เฮ้อ เกิดเสียงถอนหายใจอันแผ่วเบา ปรมาจารย์หัวเคลื่อนต่อไปยังคนไข้รายถัดไปลงมือวินิจฉัยเพิ่มปริมาณยา เป็นเช่นเดียวกันกับแพทย์แห่งชาติทั้งห้า ตลอดทั้งวันปรมาจารย์แพทย์แผนทั้งห้ารักษาคนไข้ไปร่วมกว่าห้าร้อยรายร่างในชุดกันเชื้อโรคเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หลังจากการตรวจสอบและฆ่าเชื้ออย่างเข้มงวดพบว่าไม่มีผู้ใดติดเชื้อทั้งห้าคนออกจากเขตกักกันหลักกลับเข้าสู่เขตกักกันรอง ท่านอาจารย์และท่านผู้อาวุโสทั้งหลายครับ เมื่อเห็นว่าปรมาจารย์แผดแผนทั้งห้าอยู่ในสภาพเหนื่อยล้าซูเย่จึงกล่าวไปที่ห้องประชุมกันเถอะครับเดี๋ยวผมจะดูแลพวกท่านเอง ขอบใจนะมีสิทธิ์นี่ช่างดีเสียจริง หลังจากการหยอกล้อเล็กน้อย ในห้องประชุมซูเย่ใช้พลังปราณ ปรมาจารย์แพทย์แผนจีนทั้งห้าผู้เหนื่อยล้าพลันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ทุกคนหายจากความเหนื่อยทว่าใบหน้าของพวกเขาก็ไม่ได้ผ่อนคลายตามเลย ต่อไปพวกเราจะรอดูในวันพรุ่งนี้ว่าได้ผลไหม ปรมาจารย์หัวกล่าวพร้อมถอนหายใจอย่างแผ่วเบา ทุกคนขมวดคิ้ว ได้ผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้ วันที่สอง ซูเย่ตามปรมาจารย์แพทย์แผนทั้งห้ากลับเข้าไปยังเขตกักกันหลักผู้บัญชาการทั้งหกเองก็มาถึงในเวลาเดียวกัน ทุกคนเริ่มทำการตรวจสอบคนไข้ที่ได้รักษาไปเมื่อวาน ผลปรากฏว่าตั้งแต่คนไข้รายแรกสีหน้าของแพทย์แห่งชาติทั้งห้าก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังการตรวจสอบผู้บัญชาการทั้งหกรีบเดินหน้าเข้ามาถามไถ่ ไม่ได้ผลเลย ปรมาจารย์หัวสายหัวสีหน้าเศร้าหมองกล่าวพร้อมถอนหายใจไม่มีผู้ป่วยที่รับการรักษาเมื่อวานมีอาการดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยแถมยังดูย่ำแย่ลงยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ทางฉันก็ไม่ได้เช่นกัน ว่านเฉิงหยางสายหน้าตาม ฉันก็ไม่เกิดผล หลิวชิงเฟิงส่ายหัวบ้าง จากนั้นเมื่อมองไปยังตู้ชิวเฟิงและหลี่ชูใบหน้าของพวกเขาเองก็ดูแย่ไม่ต่างกัน ซูเย่คิ้วขมวดปมแน่น เขาได้ลองกระตุ้นอย่างกำเนิดของคนไข้เมื่อวานเพื่อให้ต่อสู้กับเชื้อคิดว่ามันจะมีผลสักพักแต่กลับไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิง สีหน้าของผู้บัญชาการทั้งหกดูไม่น่ามองขึ้นมาทันที ปรมาจารย์แพทย์แผนจีนทั้งห้าไม่สามารถทำได้หรือ แล้วจะต้องทำอย่างไรต่อไป ทางเราใช้สมุนไพรพลังปราณแล้วสถานการณ์ทางฝั่งสมุนไพรธรรมดาเป็นอย่างไรครับ ซูเย่พลันนึกถึงบางสิ่งขึ้นมาได้จึงเอ่ยถาม คนไข้พร้อมให้ตรวจอาการแล้วครับ เจ้าหน้าที่ตอบ สมุนไพรพลังปราณได้ผลที่ไม่ดีสมุนไพรธรรมดานั้นคงยิ่งกว่า ผู้บัญชาการทั้งหกถอนหายใจ อย่างไรก็ตามแพทย์แห่งชาติทั้งห้ายังคงตรวจอาการของคนไข้ที่รับการรักษาจากสมุนไพรธรรมดาอย่างเข้มงวด คนไข้รายแรก สีหน้าของปรมาจารย์หัวปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยร่องรอยของความสงสัยปรากฏขึ้นในแววตาทว่าเขายังไม่พูดอะไร จากนั้นตรวจอาการของคนไข้รายอื่น หลังจากตรวจคนไข้ไปได้สิบราย หา ปรมาจารย์หัวอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงออกมา ในขณะเดียวกันแพทย์แห่งชาติคนอื่นเองก็ดูมีสีหน้าประหลาดใจอย่างมาก ในไม่ช้า คนไข้ทั้งห้าร้อยรายได้รับการตรวจ เป็นอย่างไรบ้างครับ ผู้บัญชาการทั้งหกทนรอต่อไปอีกไม่ไหวจึงเอ่ยถามออกมาพวกเขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงจากสีหน้าของแพทย์แห่งชาติ ซูเย่เองก็มองไปยังแพทย์แห่งชาติทั้งห้า